สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาแอลฟาเครือจักรยานทัวร์นะคะ ไปเบิ่งกันทัวร์ของเฮาเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาแอลฟาไปว่ายน้ำค่ะ เดี๋ยวก็ถึงแล้วลูกแป๊บนึง นี่แหละพี่น้อง สิ Så du kører efter mor så สิพาแอลฟาไปอาบน้ำแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง นางงามขี่ตามหลัง <laughs> โอ้ย ขี่อัพอีปาร์กนะคะ ปาดเก่ง <laughs> เก่งแท้อัพอีปาร์ก <laughs> แอลฟาดูดึกดิวะ มึงทางขึ้น โอ้ย อันนี้ทางพาแอลฟาลงนะคะ ทางลงเนินค่ะ
Og jeg gider ikke at sige, hvad der sker, hvis du ikke lader være med.
อาบาคัมมาบา
Jeg ved godt, hvad der kan ske, hvis du stadigvæk gør det.
โอเค โอเค โอเค
Jeg ved godt, hvad der sker, hvis du falder.
ตรงนี้ไม่ต้องถูไม่ต้องถีบก็ได้ลูก ขี่มาเลยตรงนี้ ตรงนี้ไม่ต้องถีบ ถีบมาเลย
Jeg vil bare godt kigge. Jeg ligger jeg næsten inde i.
ปั่นมาเลย มันลงเนินน่ะนะ เอาข่อยลงไว้ก่อนพี่น้อง นั่งตามมาเอา อยู่ใส่ล่ะ พูดอยู่พุ่นน่ะ เห็นปะพุ่นน่ะ ตรงนั้นเห็นบ่หม่องไฟแดงอะ หม่องไฟแดงเฮาสิเลี้ยวเนาะค่ะ พาแอลฟ้าไปว่ายน้ำนะคะ เฮาไปถึงไฟแดงเฮาก็ต้องเลี้ยว เฮาก็ต้องหยุดพอไฟเขียวแล้วเฮาก็ต้องไปหยุด หม่องอีกหนึ่งแล้วเฮาจั่งสิเลี้ยวไปฝั่งพุ่นเนาะพุ่นทางพุ่นเฮาสิไปเนาะค่ะพี่น้อง
Hvis du ikke stopper med at filme lige nu, så.
เห็นไหมไอ้ตรงนี้หยุดไฟแดงตรงนี้เนาะ เนี่ยไฟแดงตรงนี้เฮาต้องมาหยุดตรงนี้เนาะ บางหันเฮามาตรงนี้โอเคไปต่อค่ะ เดี๋ยวจะพาไปอัน หนูปรับเกียร์ขึ้นอีกเปล่า ปรับเกียร์ขึ้นอีกไหมจะได้ขี่ฝืดหน่อย จะได้ขี่เร็วๆหน่อยไง ปรับเกียร์ขึ้นอีก เหรอ หมุนเกียร์หนูก็จะได้เขื่อสแต็กไง
Jeg kan sagtens køre stærkt med to.
เหรอ ขี่เก่งแบบส่วนแต่แม่ออกเที่ยวไหมพี่น้อง ข่อยละเงิด ตะกี้นั่งขี่จักรยานสามล้อเนาะ นั่งเคยล้มบัดนี้นั่งก็เลยบ่เอาอีกเลย บัดนี้ขี่เป็นมันคักบัดนี้ ไป มัวอยู่ทางซ้ายตัวเองนะ ไปเลย ขี่มาเกือบ20นาทีเนาะ เกือบ20นาทีมาสระว่ายน้ำอะไรนะลูก
Hvor lang tid har vi tilbage?
Vi er her nu.
Nej, hvor lang tid har jeg til at skifte, mor?
Vi er her nu, skat.
Mor, hvor lang tid har jeg til at skifte i?
Skip, hvor mener du?
Du ved, indtil jeg skal starte.
Nå, okay. Jeg har ikke kigget ur nu. เอายกมือหน่อยเลี้ยวแล้ว แม่ยกไม่ได้เออเวลาสิเลี้ยวก็ต้องยก นี่ค่ะสระว่ายน้ำ Swimming hand Swimming hand เดี๋ยวแป๊บนึงมัวดูนาฬิกาแป๊บนึง เดี๋ยวเขาจะจอด เอาขายั้งลงก็ได้ลูก เออ จอดเข้ามาดันดันหน่อยเพราะว่าเผื่อ เออจอดจอดจอดขอโทษขอโทษ เอาหมวกใส่ไว้นั่นเลย ไม่เป็นไรไม่หายหรอก หรือจะเอาไปด้วยก็ได้เอาไปด้วยก็ได้ นี่ไป swimming เนาะตรงนี้ค่ะ พอมาถึงแล้วก็มากินช็อกโกแลต ซื้อน้ำ10 โครนนะคะ ซื้อในห้างแค่5 โครน
Fordi den anden ikke virkede.
แล้วก็ไอ้นี่สามารถขายได้นะคะในขวดเนี่ย ก็ er færdig med svømme Og så vi กลับบ้านนะคะ อาบน้ำเสร็จอะไรเสร็จก็เตรียมตัวกลับบ้านนะคะ
Åh.
Ikke også, skat?
Og jeg åbner min jakke, fordi sidste gang der fik jeg det helt varmt.
เอาน้ำใส่กระเป๋าตัวเองปะล่ะจะได้
Ja, det var det til.
วิดิเทอร์สติน่ะ ไป เดินทางกลับเลยเด้อบัดเนี่ยโอเคค่ะ กลับบ้านแล้วนะคะ Kom เครือให้มัน stærkt หน่อย Lidt stærkt <laughs> เก่งมากแอฟฟ่า <laughs> เห็นไหมมีรถมอไซค์ขับผ่านเราเราก็ต้องหลบให้เขานะคะ แล้ว Jeg har lavet film. Hvad sker, skat? คืออะไรอะลูก
Har hånden op. Kun én hånd. Jeg holder kun med en hånd.
Er det rigtigt?
Prøv at se.
Ja, ja, du klarer den. เก่งมาก Du er dygtig.
Uh.
โอเค ไฟแดงแล้วพี่น้องต้องหยุดถ่ายเลยได้บัดนี้ อันนี้ก็เป็นทางรถไฟนะทางรถจักรยานให้เราอย่างดีนะคะ เห็นปะโอ้ย Vi kører op i park. Oh my god. นี่เข้าบ้านแล้ว ขี่ไป ไปถึงตรงนั้นดูรถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา มีรถไหม ถ้าเกิดไม่มีก็ขี่ตรงเลย ส่วนมากตรงนี้จะไม่มีรถหรอกลูก ไปเลย ไปเลยตรงเลย ตรงเลยลงเลย ลงแล้วค่อยๆลงช้าๆนะคะ มันเก่งว่ะ มันเก่งว่ะมึงติล่ะ ถึงบ้านเรียบร้อยค่ะ ฮัลโหล <laughs> โอเคค่ะพี่น้อง คลิปพาเที่ยวกะส่ำนี่แหละเนาะ ปั่นจักรยาน แอฟฟ้าได้จักรยานมาใหม่เนาะ ส่ำนี่แหละค่ะ บ๊ายบาย
Hej, velkommen til den her video. Tak for at se den her kanal.
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.